ข่าวเด็ดเจ็ดแปดเก้า ร่วมไว้อาลัย สมาคมกีฬามวยไทยนายขนมต้มร่วมไว้อาลัย พร้อมมอบเงินร่วมทำบุญให้แก่ครอบครัว ในงานฌาปนกิจศพ แสงเทียนน้อยสอรุ่งโรจน์ สู้ชีวิต แก้วกังวาลพริ้ววาโย ปัจจุบันด้วยพิษโควิด สิบเก้า ต้องมาทำงานเป็นพนักงานคลังวันละ สามร้อยห้าสิบ บาท อดทนสู้กันต่อไปชีวิตนักมวยช่วงนี้ เป็นอดีตแชมป์ลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ แชมป์ประเทศไทย หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ แชมป์ ทู โฟร์ ยู หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ และแชมป์มวยรอบ ซี พี เฟสมาร์ท ไม่เลิกงานไม่อดตายซ้อมดีมีเบี้ยขยันที่ค่ายพีเคแสนชัย เสียแขกแจกเบี้ยขยันซ้อมตลอดทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นมวยเด็กหรือมวยเงินแสน ถ้าใครขยันมีวินัยในการซ้อม ก็รับเบี้ยขยันกันไปเลย จอมโหดขายน้ำกระชายสด จอมโหดเสริมพรวิวัฒน์โดนผลกระทบจากพิษโควิด สิบเก้า ว่างจากการชกมวยหารายได้เสริม โดยการขายน้ำกระชายผสมน้ำผึ้งขวดละ สี่สิบเก้า บาท ทำเองกับมือใหม่สดทุกวัน แฟนคลับคนไหนสนใจ ทักเฟซบุ๊กส่วนตัวจอมโหดได้เลยครับ รับรองไม่ผิดหวัง ลงทะเบียนฉีดวัคซีนสำหรับบุคลากรกีฬามวย บุคคลในวงการกีฬามวย ลงทะเบียนแจ้งความจำนงฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ณ ศูนย์บริการการกีฬาแห่งประเทศไทย เพื่อทราบจำนวนบุคลากรกีฬามวยที่จะมาฉีดวัคซีนที่การกีฬาแห่งประเทศไทย และเพื่อนัดหมายรับวัคซีนต่อไป ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆ เพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อน เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน